เดี๋ยวมาผัดเห็ดใส่ขิง ใส่ซีอิ๊วจ้ะแกจะมากินกับข้าวต้มนะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะเพื่อนๆยายแอดชอบเรียกเห็ดหอมอยู่เรื่อยขอโทษด้วยบางที เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่มากินกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ยจ้ะเช้าๆไม่เช้าหรอกจ้ะ11 โมง 11 โมงของที่นี่เนาะ มันแย่จะผัดแบบแห้งๆอ่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวต้มจ้ะ แอดจะเอามากินกับข้าวต้มผัดใส่ซีอิ๊วนะเพื่อนๆผัดใส่ซีอิ๊ว ถ้าเป็น บ้านเราธรรมดาก็ผัดใส่หมูสับเนาะ คั่วแห้งๆถ้าไม่กินเจนะกินกับข้าวต้มอร่อยจ้ะ อันนี้ผัดให้มันนานๆหน่อยจ้ะผัดแห้งๆจ้ะ เลยจะมากินกับข้าวต้มจ้ะใส่ซีอิ๊วจ้ะเพื่อนๆใส่ซีอิ๊ว ผัดแห้งๆใส่ซีอิ๊วจ้ะ ผัดให้มันเหลืองๆอ่ะทั้งขิงทั้งเห็ดนะจ้ะเพื่อนๆเวลาเรากินจะ กินกับข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้ม แอดผัดกินกับข้าวต้มจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวต้มร้อนๆ นี่จ้ะ กินกับข้าวต้มร้อนๆจ้ะ อร่อย นี่จ้ะเพื่อนๆ อร่อย ขิง ผัดเห็ดใส่ขิง ผัดแห้งๆอ่ะเพื่อนๆแล้วยายจะมากินกับข้าวต้ม อร่อยจ้ะ กินไปมันก็กรุบๆเหมือนกินเนื้อนั่นแหละเพื่อนๆ อร่อยมาก กินแบบเจอ่ะเพื่อนๆไม่รู้เด็กๆเรากินด้วยไม่ได้เราก็ทอดไข่ทอดอะไรแต่ผู้ใหญ่กินอ่ะ ช่วงนี้ช่วงโรคมาเงี้ยเราไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์กินเจ เนาะเพื่อนๆ อร่อย นะกินกับข้าวต้มร้อนๆกินกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ยเพื่อนๆข้าวต้มยายแอด นี่ขนาดต้มไอ้นั่นนะมันยังบานอยู่ แล้วก็จะมาผัดหมี่ ผัดเส้นหมี่นี่แหละ มากินกับยายแอดเด้อเพื่อนๆอร่อยมากจ้า ก็ต้มร้อนๆนะเพื่อนๆ เจ็บมาเยอะจะเห็ดได้เยอะอยู่ แต่ว่าไม่ได้ค่อยได้ไปทุกวันเหมือนพวกเพื่อนๆเขา เขาไปเขาแช่เขาตากแห้งเยอะจ้ะ กินได้เป็นปีอ่ะ จวบปีก็ไม่หมดจ้ะ ถ้าไปบ้านก็ไปฝาก เพื่อนฝูงฝากพี่น้อง เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ ยัดผัดหมี่จ้ะเพื่อนๆ ผัดเส้นหมี่ ก็มาใส่ถั่วงอก เพราะถั่วงอกมันต้องรีบกินยายก็เลยว่า ซื้อมาทิ้งทุกทียายก็เลยว่า กินก็ต้มแล้วก็กินผัดหมี่ก็แล้วกันเนาะ ผัดหมี่ยาย ผัดหมี่ นี่จ้ะ กินกับข้าวต้ม แล้วกินกับผัดเห็ด เริ่มเพื่อนๆหาว่ายายแอดกินแปลกกับเพื่อนก็ ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อน มีอะไรก็ผัดคิดได้ยังไงก็ทำแบบนั้นอ่ะเพื่อนๆในตู้ อร่อย นี่ก็อร่อย เปรี้ยวๆ แต่น้ำมะขามเปียก เปรี้ยวหวานหวาน กินกับส้มตำก็อร่อยนะ ตำแตงตำถั่ว ยายมีถั่วอยู่จ้ะ อร่อยจ้ะ มาเด้อ นี่ข้าวต้ม ร้อนๆ นี่จ้ะข้าวต้มยายแอด นี่ข้าวต้ม มาเด้อมาเด้อ มาผัดเห็ดแซ่บๆจ้ะกินกับข้าวต้มจ้ะ กินกับข้าวต้ม หมี่ ผัดเส้นหมี่ มาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เด้อเพื่อนๆยายไม่ได้กินโชว์เด้อ กินข้าวต้ม bye bye จ้ะ